จิตใต้สำนึกจะดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนา เราต้องเชื่อและยอมรับว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง ความมุ่งมั่นปรารถนาก็จะรุร่วงสมบูรณ์ และสิ่งนั้นจะปรากฏตามมาในอนาคต เทคนิคนี้จะสำเร็จได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณตัดสินใจแน่วแน่และอนุญาตให้ภาพฝันนั้นปรากฏในจิตใจของคุณ การที่จะทำให้ภาพนั้นชัดเจน คุณต้องพัฒนาความเชื่อ สิ่งที่จะช่วยให้ภาพในฝันของคุณชัดเจนก็คือ คุณต้องพัฒนาความเชื่อด้วยการรู้สึกไปเลยว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว ทึกทักไปเลยว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้ว ไม่ว่าอะไรที่คุณเฉพาะเจาะจง สิ่งเหล่านั้นจะลงไปที่จิตใต้สำนึกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความคิดความฝันแผนการเป้าหมายต่างๆ จงคิดไปเลยว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้ว อยู่ในมือและในหัวใจของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากคุณเชื่อยอมรับว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริง เท่ากับว่าคุณได้ขจัดความคิดสิ่งแวดล้อมภายนอก ไม่ให้สิ่งเหล่านี้รบกวนจิตใจของคุณ ภาพในใจหรือความเชื่อเนี่ยมันคือเมล็ดพันธุ์ที่คุณหย่อนลงไปในจิตใจ ให้เห็นภาพแบบนี้นะคะว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่เราจะเพาะปลูกลงไปในผืนดินนะคะ หากมันปราศจากสิ่งรบกวน เมล็ดพันธุ์นั้นนะคะก็จะผลิดอกออกผลอย่างสมบูรณ์ เป็นเมล็ดพันธุ์อะไรล่ะ ปลูกทุเรียนเราก็ได้ทุเรียน ปลูกเงาะเราก็ได้เงาะ เช่นเช่นเดียวกันค่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อของเรา ภาพในฝันของเรา มันคือการที่เราเนี่ยหย่อนเมล็ดพันธุ์นั้นลงไปที่จิตใจของเรา หากมันปราศจากการรบกวน จากคำพูด ความไม่เชื่อของผู้คน สิ่งแวดล้อมต่างๆ เมล็ดพันธุ์หรือภาพในใจของคุณก็จะแข็งแรง จะผลิดอกออกผลปรากฏอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าความเชื่อของเราไม่แข็งแรง เท่ากับว่าเราโดนก่อกวน โดนสิ่งแวดล้อม สร้างปฏิปักษ์ต่อเรา ความไม่เชื่อความคิดต่างๆ แน่นอนค่ะ มันก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์ของเรานั้นไม่เติบโต การที่เราจะใช้จิตดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อและความศรัทธาว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงค่ะ ชีวิตจะเป็นไปตามที่เราเชื่อเสมอ